อย่าฟังคนที่วิจารณ์ท่านนะครับ1แซมูเอลบทที่16ข้อ12เจสสีก็ใช้คนไปนำเขามาเขาเป็นคนผิวแดงๆที่มีหน้าตาดีและรูปร่างงามและพระยาเวห์ตรัสว่าจงลุกขึ้นและเจิมเขาเพราะเป็นคนนี้เมื่อแซมูเอลไปที่บ้านของเจสสีเพื่อไปเจิมหนึ่งในลูก8คนให้เป็นกษัตริย์องค์ต่อไปเจสสีไม่ได้คิดว่าดาวิดจะเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปและพวกพี่ชายของเขาก็ดูถูกเขาบอกว่าเขาไม่มีทางเป็นไปได้เลยแต่ว่าเมื่อแซมูเอลเห็นเดวิดนั้นเขารู้ว่านี่แหละคือกษัตริย์องค์ต่อไปพี่น้องพระเจ้าจะเตรียมคนเข้ามาในชีวิตของเราที่เห็นความยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าใส่ในชีวิตของเราและเขาจะหนุนใจเราให้ไปสู่จุดหมายปลายทางที่เรามีและเขาจะใช้อิทธิพลของเขาช่วยเราให้สูงขึ้นสูงขึ้นแต่หลายครั้งนั้นเราจะพบคนที่มาวิจารณ์เราต่อว่าเรารวมถึงคนในครอบครัวเราด้วยอย่าฟังเสียงวิจารณ์เหล่านั้นแต่จงมั่นใจในการทรงเรียกของพระเจ้าในชีวิตของพี่น้องนะครับกรุณาละเลยอย่าฟังคำพูดแง่ลบเมื่อผู้เผยพระวจนะแซมูเอลไปที่บ้านของเจสสีและไปเจิมดาวิดให้เป็นกษัตริย์องค์ต่อไปนั้นพวกพี่ชายดูถูกเขาพี่น้องพระเจ้าจะส่งแซมูเอลเข้ามาให้เห็นคุณค่าของพี่น้องการทรงเรียกของพี่น้องว่าพี่น้องเป็นใครจงเอาหูปิดไม่ฟังคำวิจารณ์คำพูดแง่ลบคำที่ทำให้เราท้อใจที่มาจากคนอื่นเพราะจะทำให้เราไม่ไปถึงจุดหมายปลายทางหรือศักยภาพสูงสุดอย่าเข้าไปในกับดักอันนั้นเราไม่ฟังคำโกหกของมารที่มาทำให้ตัวเราลดลงและไม่มีคุณค่าแต่จงเปิดหูเราฟังสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเราพระองค์บอกว่าเราเป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาอย่างมีคุณค่ามากเรามีมงกุฎแห่งความโปรดปรานบนศีรษะของเราเรามีของประทานเรามีความสามารถทางธรรมชาติและทุกอย่างที่พระเจ้าเตรียมให้กับเรานั้นเรามีอยู่ในชีวิตที่พระเจ้าจะช่วยเราขอหนุนใจพี่น้องครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่มีคนหนุนใจเราและมนุษย์ไม่ได้กำหนดจุดหมายปลายทางชีวิตของเราแต่พระองค์ต่างหากที่กำหนดจุดหมายปลายทางชีวิตของเราว่าเราจะเป็นใครเรามีการทรงเรียกอะไรขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงมองเห็นศักยภาพในชีวิตของเราและความซื่อสัตย์ของเราและความจงรักภักดีของเราเราเชื่อว่าเรามีสิ่งต่างๆในชีวิตที่จะทำให้เราไปถึงอนาคตได้และเราจะไปถึงจุดนั้นเหมือนกับที่เกิดขึ้นกับกษัตริย์ดาวิดในนามพระเยซูขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งดีที่พระองค์ให้แก่เราเอเมนพระเจ้าอวยพรครับ